สวนประสานศรีผักปลอดภัย มีสวนเขียวๆ คนเดินเข้าออกศูนย์การเรียนรู้ด้วยใจรักเต็มไปหมด แม่ประสานศรีในชุดสวนเต็มยศ แม่ถือเมล็ดผัก ยื่นให้กล้องอยากโชว์ ผักแม่ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสารเคมี ส่วนลูกสาวเดินถือถุงดินสำเร็จรูปผ่านหลังแม่กระซิบ แม่คะ ถุงดินสำเร็จรูปมันแอบมีปุ๋ยเคมีนะคะ แม่หน้าเหวอ หันมายิ้มกว้าง เอาน่า ใจแม่ปลอดภัยก็พอ แปลงผักอินทรีย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท้าแม่เผลอเหยียบหญ้าแห้งในสวน ลูกสาวยืนชี้ แม่คะ นี่ผักปลอดภัย หรือหญ้าปลอดภัยคะ ปลอดภัยทั้งคู่ลูก แม่กำลังสอนนักเรียนกลุ่มหนึ่ง มีแมลงวันบินวนอยู่เต็ม ลูกสาวกระซิบข้างหู แม่ แมลงมันมาเรียนรู้ด้วยใจรักเหมือนกันหรอคะ แม่ทำหน้ามั่นใจ ตอบใช่ เรียนรู้ระบบนิเวศหญ้า ลูกสาวหยิบป้ายห้ามแมลงเข้า ไปตั้งเล่นๆ แม่ตะโกน อย่าเอาป้ายล้ำค่าแม่ไป ป้ายปลิวตามลมออกจากสวน แม่กับลูกหัวเราะลั่นสวน ลูกพูดว่าที่นี่ปลอดภัยทั้งผัก ทั้งแม่ ทั้งแมลง ยกเว้นป้าย